อ่าสวัสดีครับนักศึกษาปวสหนึ่งมหก อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ ห้า กันยายน นะครับ อาทิตย์ที่ ห้า กันยายน ซึ่งเป็นครั้งที่สาม นะพวกเราโชคดี ที่ครูว่าโชคดีเพราะอะไรทราบไหมครับ โชคดีเพราะว่าตอนนี้ ทางโรงพิมพ์ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับหนังสือ และครูบอกพวกเราเลยว่า นะพวกเราเรียน ช่าง เรียนด้วยหนังสือมันก็อาภัพอยู่แล้ว ถ้าไม่มีหนังสือก็ยิ่งอาภัพเข้าไปใหญ่ นะครูได้สั่งหนังสือมาให้นะทุกคนเลย นะไปรับหนังสือไปซื้อหนังสือที่ สหกรณ์ที่วิไลนะครับ วันนี้บทที่สาม ครูจะพูดถึงเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งไฟฟ้า ก่อนที่เราจะ ดำเนินการ <coughs> นะครับ ครูย้อนนิดนึง การติดตั้งไฟฟ้าเขาแบ่งออกเป็น <coughs> นะครับ เขาแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง Open Wiring การเดินสายลอย และการเดินสายลอยก็คือการเดินสายด้วยด้วยเข็มขัดรัดสาย ใช้สาย วี เอฟ นะบ้านเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ก็เลยนิยมใช้เพราะว่าราคาถูก ทำเร็วนะต่อเติมได้ง่าย อันที่สอง close wiring การเดินสายร้อยท่อ เอาสายใส่เข้าไปในท่อ นะท่อมีท่อเหล็กกับท่อ พี วี ซี สองอย่าง ครูพูดถึง เครื่องมือและอุปกรณ์ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเครื่องมือ อีกส่วนหนึ่งก็คืออุปกรณ์ และเครื่องมือก็ได้แก่คีมค้อนไขควงแล้วเราเปิดหนังสือดูหน้า สามสิบสอง นะคีมค้อนไขควงบิลาคัตเตอร์ พวกนี้ก็ถือเป็น เครื่องมือ นะสำหรับอุปกรณ์ นะสำหรับอุปกรณ์ ครูบอกนิดนึง สำหรับอุปกรณ์เนี่ยมันจะถูกแยก ออกเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งสายลอยกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งสาย close wiring ก็คือในท่อ สำหรับเครื่องมือคุณเปิดหน้า สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า คุณจะเห็น แล้วก็ สามสิบหก อันนี้จะเป็นการติดตั้งไฟฟ้า ในอาคาร ประเภท Open Wiring หน้า สามสิบเจ็ด หน้าหน้า สามสิบเจ็ด ของหนังสือ แล้วก็เป็นการเครื่องมือพวก bender พวกคัตเตอร์ หน้าหน้า สามสิบเจ็ด เป็นเครื่องมือที่ใช้ กับงานเดินสายในท่อนะมี pitch tape นะมี ตัวลบคม นะซึ่งท่อโลหะเวลาที่เราตัดเนี่ยต้องมีตัวลบคม นะไอ้เจ้าตัวลบคมเนี่ยอาจจะใช้ครีม หรือ ใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้ให้ท่อนั้นมันไม่มีคมเพราะว่าเวลาเอาสายใส่เข้าไปเนี่ย มันจะร้อยมันจะ ทำให้สายเป็นรอยได้ นะครับเปิดหน้าสามสิบเก้าอุปกรณ์และวัสดุ อุปกรณ์ อย่างที่ครูได้บอกไว้แล้วทุกอย่างที่ถูกติดตั้งลงไปแล้วเอาออกมาไม่ได้เราเรียกว่าอุปกรณ์ แล้วเข็มขัดรัดสายมีตั้งแต่เบอร์ศูนย์ ถึงเบอร์ห้า นะสายก็มี วี เอ เอฟ เป็นส่วนใหญ่ นะครับสำหรับสายในท่อจะใช้ ที เอ ดับเบิลยู นะซึ่ง คุณเปิดไปหน้าสาม สาม สาม สี่ สาม สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่พวกสวิตช์ปลั๊ก พอไปถึงหน้าสี่สิบหกนะเราเห็นว่าอุปกรณ์พวกนี้ พวก square box candy box พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานท่อทั้งสิ้น นะครับเปิดดูจะมีรูปภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจน นะหน้าที่ ห้าสิบเอ็ดพวก bushing สำหรับเดินสายหักมุมในกรณีเราจะข้ามสิ่งกีดขวางท่อโลหะ หนาหรือท่อโลหะหนาปานกลางหรือท่อ อาร์ เอส จี เราเรียกว่า bushing พวก แอล อาร์ box แอล แอล box นะพวกนี้นะครับแล้วก็การติดตั้งไฟฟ้าในอาคารนะ อี วาย box อันนี้เป็นทางต่อแยกสามทาง ครูฝากนิดนึงนะครับเมื่อเราได้หนังสือไปแล้วครูก็อุ่นใจครูก็สบายใจพวกเราเนี่ย อาจจะทำความเข้าใจได้ง่ายครูฝาก แบบหัดหน้าห้าสิบสามนะครับ แบบหัดหน้าห้าสิบสาม ได้แก่ตอนที่หนึ่งตอนที่สอง ตอนที่สองเนี่ยเขียนให้ชัดเจน นะอันไหนเป็นสว่านอันไหนเป็นคัตเตอร์อันไหนเป็น bender อันไหนเป็นคีมย้ำหางปลา เขียนให้ชัดเจนนะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ นะในบทที่สี่แล้วเรามาลำบาก ตรงที่ไม่ได้มาเรียนไม่ได้ onsite เราก็เรียนออนไลน์นี่ครูฝากพวกเราทำให้แล้วเสร็จพวกใบงงใบงานอะไรต่างๆเนี่ยนะไปให้หมดเลย เดี๋ยว คราวหน้าครูจะพูดถึงบทที่สี่ นะการต่อสายแบบต่างๆนะครับมาในบทที่สาม นะวัสดุและอุปกรณ์นะคุณจะได้ความรู้การเดินสายมี Open Binding กับ Closed Wiring ในเครื่องมือ ได้แก่อุปกรณ์ที่ช่วยในการติดตั้งสำหรับอุปกรณ์ก็คือสิ่งที่ติดตั้งลงไปไม่สามารถจะนำออกไปได้นะครับสำหรับวันนี้ครูขอยุติ นะการบรรยายสั้นๆเนื่องจากครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนนั้น เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับครูฝากแบบหัด ครูฝากอย่าลืมนะครับ แบบหัดของครู นอกจากแบบหัดแล้วไอ้พวกใบงานเครื่องมือในการติดตั้งในอาคารอะไรต่างๆเนี่ยทำให้สมบูรณ์เลยทำให้แล้วเสร็จเลยนะช่วงเวลาที่เหลือ นะครับโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ